คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการจัดคอกอะคริลิกสำหรับน้องๆที่ย้ายบ้านใหม่นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เลือกนะคะเลี้ยงน้องด้วยคอกอะคริลิกนะคะ ที่บ้านเรานะคะก็จะมีคอกอยู่สองขนาดนะคะ นั่นก็คือ หกสิบคูณสี่สิบ นะคะ และก็ แปดสิบคูณสี่สิบ นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์หนู แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่าแกสบี้สุขุมวิทหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะคะ
โดยถ้าเป็นข้อ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ก็จะแนะนำสำหรับผู้ที่จะเลี้ยงน้องนะคะ หนึ่งถึงสอง ตัวนะคะ ก็จะอยู่ได้อย่างพอดีนะคะ ไม่แออัดจนเกินไปนะคะ และก็ถ้าเลี้ยงน้องนะคะ สามตัว สี่ตัวนะคะ ก็แนะนำเป็นข้อขนาด แปดสิบคูณสี่สิบ นะคะนะคะ เราก็จะใช้ขวดน้ำสำหรับสัตว์เล็กนะคะ และแขวนไว้ให้น้องตามนี้เลยนะคะ โดยที่บ้านของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาอะมีประกันให้ด้วยถึง ห้า ปีเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุรองกรงนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เป็นการปอก็ได้นะคะ ขี้เลื่อยก็ได้ หรือจะเป็นคอนก็ได้นะคะ หรือใครอยากที่จะใช้ผ้าซับฉี่ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าควรที่จะมีสำรองเปลี่ยนบ่อยๆให้น้องนะคะ เพราะว่าการที่เรานะคะไม่ค่อยได้เปลี่ยนผ้ารอง เขาเรียกว่าผ้าซับฉี่นะคะ มันจะทำให้อบอับชื้นและน้องเป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่ย้ายบ้านใหม่ย้ายบ้านวันแรกเลยเนี่ยน้องๆนะคะ เขาจะมีภาวะตื่นตระหนกวิตกกังวลตกใจนะคะ เราก็จะมีภาวะเครียดได้ง่าย ฉะนั้นแล้วนะคะ บ้านเราก็จะแนะนำในการจัดคอกอะคริลิกดังนี้เลยนะคะ โดยการจัดพื้นที่ให้กับเจ้าหนูแกสบี้เนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงพื้นที่ปลอดภัยให้กับน้องก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่าหนูแกสบี้เนี่ยเป็นสัตว์ผู้ถูกล่านะคะ เขาจะมีความหวาดกลัวหวาดระแวง แล้วก็มีความวิตกกังวลค่อนข้างที่จะสูงเลย ยิ่งช่วงที่แบบย้ายบ้านใหม่ๆ กลิ่นใหม่พื้นที่ใหม่นะคะ เป็นอะไรที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวมากๆ ในช่วง เจ็ด วันนี้นะคะ มิมิกับป๊าป๊าเนี่ยจะต้องให้เวลาในการปรับตัวของน้อง ก็สร้างพื้นที่อบอุ่นให้กับน้อง พื้นที่ปลอดภัยให้กับน้องด้วยนะคะลูกค้าที่รับน้องจากบ้าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะได้รับผ้าอุ้มน้องแบบนี้นะคะ สามารถใช้ผ้านะคะ คลุมกรงแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยเรานะคะจะคลุมกรงบริเวณมุมกรงแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ใครนะคะซื้อผ้าอุโมงค์ให้กับน้องแล้วก็สามารถที่จะนำผ้าตัวนี้นะคะพับและมาเป็นที่รองนอนให้น้องได้นะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยอยากแนะนำว่าให้ใช้ผ้านะคะในการอุ้มน้องอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็คุมกรงอยู่ตลอดนะคะ เพื่อให้เขาอ่ะชินกลิ่นนะคะ และก็ไม่ตื่นตระหนกตกใจนะคะ เราจะจัดกรงในลักษณะแบบนี้นะคะ โดยมีเบาะรองนอนให้น้องนะคะ และก็มีผ้าคลุมกรงให้น้องแบบนี้นะคะ น้องก็จะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกคุ้นเคยคุ้นชินกลิ่นได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ
เข้ามาดูเด็กๆของเราได้ที่หนูแกสบี้ ดอท คอม หนูแกสบี้ ดอท คอม ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท หนูอ้วนกลมตุตะล่าเริงใจดี สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
叮叮叮。